สวัสดีครับทุกคน ผมคิดว่าหลาย ๆ คนนะครับ ในการที่เราจะเริ่มเล่นโป๊กเกอร์เนี่ย เรามักจะเริ่มจาก stake เล็ก ๆ ก่อน มือใหม่หลาย ๆ คนมักจะเลือกเล่นจากห้อง Micro Stake นะครับ ก็คือห้องเริ่มต้นครับ ห้องที่มี Big Blind Small Blind เนี่ย น้อย ๆ ครับ ถ้าเป็นในคลับของเราก็น่าจะประมาณ 0.05/0.1 ดอลลาร์นะครับ วันนี้นะครับผมได้รวบรวมความผิดพลาดที่ Micro Stake Player เนี่ยมักจะทำกันนะครับนำมาเล่าให้เพื่อนๆดูกันนะฮะว่าอะไรที่มันไม่ควรทำตามอะไรเป็นความผิดพลาดส่วนใหญ่ที่คนส่วนใหญ่ทำนะครับ ถ้าเราก้าวข้ามตรงนี้ได้ เราก็จะไม่เป็นคนส่วนใหญ่ ถูกไหมเราจะเป็น winning player ครับ เรามาดูกันนะฮะ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับ bluff คนที่ไม่ควร bluff โอ้โห ผมว่าข้อนี้นี่หลาย ๆ คนน่าจะเป็นกันนะครับ คนไทยติด bluff ครับ ชอบ bluff คนเล่นที่เข้ามาใหม่ ๆ เนี่ยมักจะมีความเชื่อว่าโป๊กเกอร์เนี่ยมันเป็นเกมของการ bluff นะฮะ ยิ่ง bluff ยิ่งดีครับ เวลาที่ bluff เนี่ยมันจะแบบสะใจสุด ๆ เพราะอะไรนะ เพราะว่าเราดู YouTube เนี่ยมันจะมีช็อตที่ pro player ต่าง ๆ เนี่ยเขา bluff กันตลอดนะครับ และยิ่งถ้าเปิดไพ่ตอน bluff ให้คนอื่นดูด้วยนะ โอ้โห โคตรหล่อเลยครับ เนี่ยแหละฮะมันเป็นการเป็นเสน่ห์ของการ bluff ครับ เวลาที่เราเล่นโป๊กเกอร์แล้วเรา bluff ได้เนี่ยมันจะแบบภูมิใจนะครับ แต่ทุกคนอย่าลืมนะฮะมันไม่ใช่ทุกคนเนี่ยที่มันจะ bluff ได้นะครับ ผู้เล่นใหม่ๆนะครับที่ผมเห็นบ่อยๆเนี่ยมักจะชอบ bluff เพราะแค่อยากจะ bluff ครับไม่ได้ดูนะครับว่าอีกฝ่ายเนี่ยเป็นผู้เล่นประเภทไหน เล่นเก่งไหม มีตัวแปรอะไรบ้างนะครับที่เราจะ bluff เขาได้เนี่ย ถ้าเขาเป็นผู้เล่นที่หมอบไม่ค่อยเป็นแล้วเราไป bluff เขาเนี่ยเราถูกจับอยู่แล้วฮะถูกจับไก่ครับสุดท้ายเราจะเป็นไก่เองอยู่แล้วนะครับและเราเนี่ยก็จะเสียหายมากเลยนะฮะเพราะอย่าลืมนะ bluff เนี่ย มันจะดอก pot มันจะใหญ่ตลอดเวลาครับถ้าเรา bluff เนี่ย bluff เนี่ยมันอย่างมากนะคือที่ผมนิยามไว้นะครับก็คือ bluff เนี่ยมันจะได้น้อย แต่พอโดนเนี่ยมันจะโดนเยอะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้มือใหม่ทุกคนนะครับเลือกจังหวะ bluff ให้ดีๆอันนี้ผมย้ำเตือนกับทุกคนในตลอดใน Flip Poker นะครับว่าต้อง bluff ให้มันถูกคนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเพิ่งเริ่มเล่นการ bluff อาจจะยังไม่จำเป็นนะครับในความเห็นของผมนะฮะเรามาดูข้อที่ 2 กันครับการเล่น loose เล่นไพ่กว้างเกินไปในตำแหน่งแรกๆนะฮะผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเข้าไปเล่นไพ่ตรงกลางครับก็คือเข้าไปเล่น flop แต่เข้าไปเล่นโดยที่ไพ่เนี่ยมันไม่ได้ดีมากครับ ความจริงในโลกของโป๊กเกอร์คือส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะไม่ติดไพ่นะฮะไม่ใช่ว่าเราติดนะครับเรามักจะไม่ติดครับพอไม่ติดเนี่ยเราก็หมอบถูกไหมทำให้ส่วนใหญ่นะเราเนี่ยจะเสียชิปตรงนี้ไปฟรีๆเลย เวลาเข้าไปดูอ้าวไม่ติดหมอบดีกว่า แต่และยิ่ง range เรากว้างนะครับหน้าไพ่เรามันกว้างเนี่ยสมมุติว่าผมเล่น แหม่ม jack offsuit คือแหม่มแจ็คที่มันอยู่คนละสีในตำแหน่ง under the gun คือตำแหน่งแรกเลยใน pre flop นะครับ มันทำให้เราเล่นช่วง flop แล้วเราจะอยู่ในตำแหน่งที่เสียเปรียบมาก และยิ่งสมมุติถ้าเรามีแหม่มแจ็คแล้วเราไปติดแหม่มหรือติดแจ็คไพ่ของเราเนี่ยก็ไม่ถือว่าใหญ่นะ เราอาจจะมีแหม่ม king หรือ jack king อะไรที่เขาใหญ่กว่าเราก็ได้นะครับ มันทำให้เราอยู่ในสถานการณ์ที่มันมีความเสี่ยง ดังนั้นเราควรจะเล่นไพ่ให้สัมพันธ์กับตำแหน่งนะครับ อันนี้มีคลิปบอกถึงตำแหน่งไหนควรเล่นไพ่ยังไงไปแล้วนะฮะ ข้อที่ 3 ครับ ตรงข้ามกับข้อที่ 2 ครับ tight เกินไปครับ เล่นไพ่แคบเกินไปในตำแหน่งท้ายๆ ตำแหน่งท้ายๆ หรือว่า late position นะครับ ก็คือตำแหน่งที่เรามีความได้เปรียบสูงอย่างปุ่ม button นะครับ หรือว่า cut off นะครับ ไม่ใช่ว่าแค่ loose เกินไปไม่ดีเท่านั้นนะครับ tight เกินไปเนี่ยก็ไม่ดีเหมือนกัน เพราะว่าการเล่นในช่วง pre flop เนี่ย มันจะมีเป้าหมายคือเราจะต้องกิน blind คู่ต่อสู้นะฮะ blind ก็คือไอ้เงินที่เราวางก่อน pre flop นะครับ ถ้าเกิดเรารอไพ่ดีๆ มากๆ ในตำแหน่งท้ายๆเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถขโมย blind ได้นะครับ จะส่งผลให้เราเนี่ยถูก blind กินเรื่อยๆเลย และเรายิ่งขโมย blind ไม่ได้ด้วยนะฮะ เราจะไม่สามารถประคอง stack ตัวเองได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเราอยู่ตำแหน่งท้ายๆเนี่ยเราอาจจะต้องขยาย range ขึ้นหน่อยนะ คือเล่นกว้างกว่าตำแหน่งแรกๆจำไว้นะทุกคนตำแหน่งแรกๆเล่นแคบๆตำแหน่งท้ายๆเล่นกว้างขึ้นได้ แต่ไม่ใช่แบบว่ากว้างขึ้นมันทุกไพ่นะฮะ เราจะสามารถขโมย blind ได้นะครับ เราก็ใช้ความได้เปรียบจากตำแหน่งเนี่ยเล่นไพ่ที่มันกว้างขึ้น เพิ่มโอกาสในการที่เราจะมีไพ่แปลกๆ ไปตีเขาก็ได้ หรือถ้าเราถูก call เราก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบนะฮะ เรามาดูข้อที่ 4 กันนะครับ อันนี้ผมว่ามันสัมพันธ์กับทั้งข้อ 2 ข้อ 3 เลยนะครับ มันคือการชอบเล่นในตำแหน่งที่เราเสียเปรียบนะฮะ ผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยในระดับไมโครเนี่ยเป็นกันส่วนใหญ่นะฮะที่ผมไปนั่งดูเขาเล่นกันมานะครับ คือจะไม่ค่อยสนใจตำแหน่งในการเล่นครับ เพียงแค่มีไพ่ดีๆนะ ใจก็มาไพ่ก็มานะครับ พร้อมพุ่งในทุกสถานการณ์เลย มันจึงทำให้บ่อยครั้งนะครับ การเล่นในตำแหน่งที่เสียเปรียบเนี่ย มันจะทำให้เราโดนผู้เล่นจากตำแหน่งที่ดีกว่าโจมตีเอานะครับ เอาชนะเราไปได้บ่อยๆ ในฝรั่งนะครับ เขาจะเน้นตำแหน่งเนี่ยสำคัญกว่า range ไพ่อีกนะครับ เพราะว่ามันจะสร้างความได้เปรียบมากเลยนะครับ เราเล่นไพ่อะไรก็ได้ แต่ถ้าเราอยู่ตำแหน่งที่ดีกว่า เราจะได้ information จากคู่ต่อสู้ ได้คิดมากกว่า ได้เห็นได้การตัดสินใจที่มันดีกว่านะครับ เราไปดูข้อสุดท้ายกันครับ ข้อสุดท้ายคือการที่เราเนี่ยชอบ open limp open limp limp คืออะไร limp ก็คือการที่เราเนี่ย call ไปเท่ากับ blind นะครับ สมมุติว่า blind 10 ก็ call ไปแค่ blind หนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ในเกมระดับไมโครนะครับ ผมเห็นผู้เล่นใหม่ๆนะ จากตำแหน่งแรกๆเนี่ยชอบ limp กันมามากเลยนะครับทำให้ช่วงเล่น flop เนี่ยมันจะอยู่ในตำแหน่งที่เสียเปรียบนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้มีผู้เล่นหลายๆคน limp ตามกันมานะครับ เราจะเดา range ไพ่ของเขาไม่ได้นะฮะ ถ้าสมมติว่าเขา limp กันมาทุกคนเลย หรือมีคนข้างหลัง raise ใส่นะครับทำให้เราเนี่ยต้อง call ในราคาที่มันแพงกว่า แล้วมันก็ค่อนข้างจะไม่ strong นะไม่แข็งแรงเลย เราอาจจะเป็นคน raise เองอาจจะดีกว่านะครับ และถ้าสมมุติเรา call ไป แล้วเราไม่ติดอะไรที่ flop เราก็หมอบแล้วก็เสียตังค์อยู่ดีนะครับทำให้การเปิดด้วยการ limp เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สิ้นเปลือง แล้วก็ค่อนข้างจะส่งผลเสียอะไรในระยะยาวนะฮะผมคิดว่าทาง Flip เนี่ยนะครับจะชอบแนะนำให้เราเนี่ยเปิดด้วยการ raise ไปเลย ดีกว่าการ limp นะครับเพราะมัน strong กว่า แล้วก็เราเนี่ยถ้าเรา raise เนี่ยแน่นอนว่าไพ่เราต้องดีนะครับ Flip Poker เนี่ยจะชอบแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนนะครับพยายามเล่นด้วยการ raise มากกว่าการ limp นะฮะจบกันไปแล้วนะครับกับ 5 ข้อที่ผู้เล่น Micro Stake เนี่ยมักจะทำผิดพลาดกันนะครับ ผมว่าพวกนี้เนี่ยจะช่วยทุกคนได้ดีเลยนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเล่น Micro Stake และความผิดพลาดพวกนี้ผมไปนำไปวิเคราะห์ แล้วก็ไปนั่งดูคนอื่นเขาเล่นมากันนะครับ เชื่อว่าเอาไปปรับเนี่ยจะเล่นดีเล่นแน่นขึ้นแน่นอน แล้วก็สามารถสร้างผลตอบแทนให้มันมากขึ้นได้แน่นอนนะครับ ยังไงถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe Flip Poker อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวด้วยกันติดตามกันไปนานๆนะครับผม